สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะ เรามาดูว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอยากบอกอะไรกับคุณจากใจนะคะ เลือกได้แล้ว เราก็มาดูพลังงานคนกองที่หนึ่งกันนะคะ ถ้าคุณโหยหาความรักนะคะ
ดูสิ
คุณก็ต้อง เหมือนกับว่าดึงดูดความรักให้มากขึ้นนะคะ ดึงดูดให้มากขึ้นยิ่งรักตัวเองเคารพตัวเองเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองที่บอก
นึกถึงเขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขา
การเติมเต็มความรู้สึก
รู้สึกอยากบอกอะไรกับคุณจากใจนะคะตอนนี้คนกองที่หนึ่งวันเวลาเท่านั้น
ความรักรักแท้ในตัวเองอย่างแท้จริงได้เมื่อไหร่แค่รอไพ่ใบแรกนะคะหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ The Union of Heart นะคะเป็น
แล้วก็ enjoy กับชีวิตของเราเปิดทางเปิดช่องทาง ด้วยแล้วคุณจะพบเจอ กับความรักที่เข้ามานั่นเองนะคะเพราะว่าไพ่อยากสื่อพลังงานบางท่านยัง
สองไม้เท้าพลังงานการส่งพลังของ Soul Connection ความรักที่เหมือนเลยว่าเขานะคะการผสมผสานอยากที่จะหัวใจนะคะ
ยังเติมเต็มการปรองดองสึกยังไม่มากพอแล้วก็ยังไม่ใช่การเติมเต็มอย่างแท้จริงค่ะ
การปรองดองแห่งหัวใจคนทั้งสองคนนะคะ
คุย วางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ
ใบที่สองนะคะจะเป็นในเรื่องของ
นะคะ อยากบอกว่าฉันรอเจอเธออยู่ เธออยู่นะคะ รอที่จะให้เราทั้งสองคน มีอนาคตที่สดใส มีอนาคตที่มั่นคงด้วยกัน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ มองคุณไปยังอนาคตที่ไกล ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ นะคะ เหมือนกับว่า ทั้งคิดถึงเรื่องราวอนาคต การวางแผนไว้ การคิดไว้ว่าอนาคตมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ มันจะต้องออกมาแบบนี้ หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า วาดฝันวาดวิมานนะคะ วาดเรื่องราวต่างๆไว้ ระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในอนาคต เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวหรือว่าสร้างรากฐานความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงในอนาคตนั่นเองนะคะ อยากให้เราทั้งสองคนมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันในอนาคต หาทางออกปัญหาในชีวิตในอนาคตได้ เช่น ตอนนี้ถ้ามีปัญหากัน เขาก็แบบพยายามอยากที่จะหาทางออกระหว่างเราและเขาอะค่ะ ระหว่างเรา ให้มันมีทางออกที่ดี มีสิ่งที่ดี มีอนาคตที่มั่นคง มีสิ่งที่สวยงามนะคะ หรือว่าการคุย การเคลียร์ การสะสางกันนั่นเองค่ะ รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันลงตัว เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวก็ได้นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง นี่คือความรู้สึก ที่เขาอยากบอก กับคุณจากใจของเขานะคะ อนาคตร่วมกันที่จะวางแผนที่จะดูแลคุณได้ support คุณได้ หรือว่า ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณและเขามันเกิดขึ้นเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ จะหาวิธีทางออกในยังไง จะมาเจอคุณยังไง หรือเราจะไปดินเนอร์ หรือเราจะทำอะไรกันดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนว่าจะพาคุณไปตรงไหนดี จะคุยกับคุณยังไงดี จะได้เจอกันยังไงดี ในอนาคตยาวไกลออกไปมันจะเป็นอย่างที่คิดไหมนะ นะคะ มีความมั่นคงไหมนะ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาให้มีความสุข ไหม มีปัญหา มีทางออกอะไรหรือเปล่า หรือจะทำยังไงดีนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ คนกองที่หนึ่ง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง ไพ่สำรับที่สองนะคะ เรามาดูว่าตอนนี้เขารู้สึก อยากบอกอะไรกับคุณจากใจนะคะ คนกองที่สองนะ เรามาดูกัน ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไร กับคุณจากใจ สองไม้เท้า หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Nine of Swords เก้าดาบนะคะ เขา อยากที่จะทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขานะคะ เขาอยากที่จะ ปกป้องคุณได้ อยากดูแลคุณได้ อยากเทคแคร์คุณได้ อยากที่จะ ขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากแต่งงานสร้างครอบครัว อยากที่จะโชว์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณดูนะคะ เหมือนกับว่าเขายังอยากที่จะได้ เขาอยากปกป้องคุณนะคะ เขาอยากเป็นฮีโร่ให้กับคุณ เขาอยากเป็นคนที่ดูแลคุณ support คุณ อยากเป็นผู้นำที่ดี อยากเป็นคนที่ดูแลคุณทุกอย่าง อยากที่จะไม่อยากให้ทำให้คุณเสียใจหรือว่าเจ็บปวด นะคะ ถ้าก่อนอันนี้มีอุปสรรคกันหรือว่ามีประเด็นกันอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาไม่อยากทำให้คุณเจ็บปวด เขาอยากจะมัดตัวคุณไว้นะคะ เขาอยากที่จะแบบมัดตัวคุณไว้ คือมีความหวง มีความหึง มีบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่อยากให้คุณไปไหน อยากให้คุณอยู่ข้างๆเขานะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งอยากขยับสถานะความสัมพันธ์ สองอยากแต่งงานสร้างครอบครัว อยากที่จะเคลื่อนไหว action อะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากที่จะ commitment กับคุณ อยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ มั่นคงกับคุณ อยากที่จะมัดตัวมัดหัวใจ มัดคุณแบบนี้นะคะ ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้เป็นไปเป็นของใครเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหวงห่วง อยากที่จะแบบ ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวตนของเขา ถ้าก่อนอันนี้เขาไม่ได้ทำให้คุณภูมิใจในตัวตนตัวตนของเขาเลยนะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรประเด็นกันก็อยากที่จะหาทางออกให้เจอ อยากที่จะสร้างครอบครัว สร้างรากฐานการวางแผนอนาคตการพูดคุยกับคุณในอนาคตนั่นเอง อยากที่จะมัดคุณไว้ อยากที่จะเหนี่ยวรั้งคุณไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เราสองคนเดินไปในทิศทางในอนาคตด้วยกัน แบบ ความสัมพันธ์ที่มันมองเห็นอนาคตร่วมกัน มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ พูดคุยกันได้ ไกล่เกลี่ยคุณได้ อยากที่จะดึง จะดึงคว้าคุณมา เพื่อที่จะมานั่งคุยกัน เพื่อที่จะมาตกลงกัน เพื่อที่จะมาทำให้คุณภาคภูมิใจ อยากโชว์ อยากแสดงอะไรให้คุณได้เห็นนะคะ แสดงการกระทำ แสดงคำพูด แสดงความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณในอนาคตนะคะ นี่คือความรู้สึก ที่เขาอยากบอกกับคุณจากใจนะคะ มัดรั้งตัวคุณไว้ให้อยู่ข้างๆเขาตลอดไปแบบนี้นะคะ และดูแล support คุณได้ เป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ หรือทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขา เป็นคนที่ perfect สำหรับคุณนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าบางอย่าง อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ perfect อะไร แต่เขาอยากที่จะ perfect ให้ได้ที่สุด นะคะ เท่าที่เขาทำได้นะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ สามไพ่ คนกองที่สองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ สำหรับที่สามนะคะ เรามาดูว่าพลังงานคนกองที่สาม ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณจากใจนะคะ เขารู้สึกอยากบอกอะไรกับคุณจากใจนะคะ เรามาดูกันนะ ขอพลังงานคนกองที่สามค่ะ เก้าดาบ เขารู้สึกอยากบอกอะไรกับคุณจากใจ ราชาเหรียญ เก้าดาบ แล้วก็ห้าถ้วยค่ะ เขาคิดมากนะคะ เขาอยากบอกว่าเขามีเรื่องราวอะไรที่กังวลมากๆเลยนะคะ เรื่องราวที่กังวล ความคิดมาก คิดเยอะ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ นอนไม่หลับนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็ตื่นขึ้นมา รู้สึกไม่ดี ฝันไม่ดี รู้สึกมันกระวนกระวาย ถึงแม้จะรู้สึกว่านิ่ง ต้องนิ่งก็ตามอ่ะ เหมือนกับว่าเก็บกดอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ ปิดอะไรบางสิ่งไว้บางอย่างไว้ในใจ โดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ หรือว่าไม่ให้คุณรู้ มีปัญหาที่ต้องคิดมาก มีปัญหาที่ต้องคิดเยอะ มีปัญหาที่ต้องจัดการ ราชาเหรียญธาตุดินนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่เก็บกด แล้วก็ อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้ว ถ้าไม่ลำบากจริงๆ ถ้าไม่อะไรจริงๆ ก็ไม่อยากที่จะพูด ถ้าไม่เจอตัวกันจริงๆ ก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรออกมา มันรู้สึกว่ากลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้น เขามีปัญหา ในเรื่องของบางอย่างที่ต้องเก็บไว้คนเดียว อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาธุรกิจ ปัญหาคนรอบข้าง หรือว่าโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าการงานอะไรของเขา หรือว่าธุรกิจที่เขาจะทำ หรือว่าอะไรแบบนี้ และความเสียใจนะคะ มันมีความเสียใจอยู่ตรงนี้ด้วย ความเสียใจที่ เขาอาจจะยังทำให้คุณได้ไม่เต็มร้อยเต็มที่พอ เขาอาจจะยังแสดง เอ่อ อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกผิดหวังในตัวตนของเขา หรือว่าคนกองที่สามเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก่อนหน้านี้ ร้องไห้หรือว่าทำอะไรให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขานะคะ ทำให้ความรู้สึกนั้นมันยังคงอยู่นะคะ หรือว่าเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังเก็บไว้อยู่ในใจ ยังไม่ได้พูดออกมา หรือว่ายังไม่ได้ พูดให้คุณได้รู้สึก เห็นความจริงจากใจของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวด เสียใจกับสิ่งที่ทำ การกระทำคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น แล้วก็มีความกังวล มีความคิดมาก ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันยังคงอยู่ในใจของเขานะคะ มันยังเป็นบาดแผลบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นช่องโหว่ในใจบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ทำให้รู้สึกว่า ความรู้สึกเสียใจ เศร้า คิดมาก มันยังคงอยู่ มันเป็นเหมือนกรรมในความรู้สึกของเขาที่เขาเก็บไว้นะคะ วันหนึ่งถ้าเขาได้มาเจอกับคุณ เขาอยากจะบอกกับคุณต่อหน้าเลย ว่าเขารู้สึกเศร้าและเสียใจกับสิ่งที่ทำให้คุณเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะทำให้คุณเลย ไม่อยากที่ทำให้อะไรให้คุณรู้สึกเสียใจเลยนะคะ ราชาเหรียญนะคะ เป็นคนที่นิ่งเก็บกด แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่รักคือรัก ใช่คือใช่ แต่ไม่หวือหวาจริงๆ คนคนนี้นะคะ ด้วยจากใจเขาตอนนี้ยังคง เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขายังคงรอคุณอยู่ เขายังคงมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคนกองที่สาม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ